สวัสดีค่ะ พบกับการสาขาสระบุรีนะคะ กับรายการ B-MED Channel ค่ะ วันนี้นะคะกันก็มีสาระความรู้ดีๆมาแนะนำทุกคนกันค่ะ 8 วิธีกินยังไงให้ดีต่อสุขภาพ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ 1. กินอาหารหลากหลายให้ครบ 5 หมู่ และดูน้ำหนักตัว ข้อ 2. กินพืชผักให้มาก และผลไม้เป็นประจำ ข้อ 3 กินปลา กินเนื้อไม่ติดมัน และกินถั่วอยู่สม่ำเสมอ ข้อ 4 กินนมให้เหมาะกับวัย ข้อ 5 เลือกกินไขมันที่ดี มีประโยชน์ในปริมาณที่เหมาะสม ข้อ 6 หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสหวานจัดและเค็มจัด ข้อ 7 กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน ข้อ 8 ลดหรืองดแอลกอฮอล์ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับสาระความรู้ที่กันนำเสนอในวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง B-MED Channel ด้วยนะคะ วันนี้กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน